คิดถึงพี่ไหม ถึง พี่ก็
อ้าวไปมาทำไมกูอยู่คนเดียววะ
พี่ก็อยากแข่งแต่พี่ไม่ได้แข่ง
ไอพี่ อ้าวพี่ดำ
ฮะ
อ้าว
ไม่เป็นไรพี่อยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว
เอาดี
คนที่ใส่กระเป๋าแมวชื่ออะไร
ลงเต้นกับหนูไหม
บาลอนหรือเปล่าเอ๊ะก็มีอยู่คนเดียวกระเป๋าหมา
เออเดี๋ยวเออในหานะเขาด้วยในเขาด้วย เขาด้วยนะ
เอารถขึ้นไหมพอดีกว่าน้องเชื่อพี่เถอะเฮ้ยวันนี้ไม่ได้กินเมล็ดทานตะวันเลย
เออใช่ เมื่อคุณมึงต้องคุยกันก่อนนะว่าใครซ้ายใครขวา
ซัมโซยูคูเปอร์ แต่หนูขอเป็นผู้ชายนะลุงเป็นผู้หญิงนะโอเคไหม
ผู้ชายก็ไอ้ดิฟไง
โอเค งั้นเดี๋ยวหนู งั้นเดี๋ยวหนูยืนซ้ายลุงต้องยืนขวานะ ลุงมานี่เร็วลุงเดินขยับมา โอเค ขยับมาอีก
ให้ตรงดีให้ตรงดี
ขยับมาต้องมันต้องตรงกัน โอเคลุงหันหน้าไปทางนี้หันหน้ามาทางนี้
หมอฟันเหยินทุกคนเลยป่าวะ
โอเคเดี๋ยวกดพร้อมกันนะ สาม ซ้าย จุดจะเป็นผู้ชาย จะซ้อมเต้นกับแฟน โอเคงั้นเดี๋ยวหนูเอาขวากันเลยอะหนูผู้หญิง เดี๋ยวกดพร้อมกันนะสาม สองหนึ่ง เอ้า
ทำเพี้ยกันเนี่ย
ใช่สาม
มึงทำเพี้ยกันเนี่ย
สองหนึ่งซ้ำ
เกี่ยวมึงกดอ่ะ
มึงทำเหี้ยอะไรกันวะ
ทำไมลุงไม่กดอ่ะ
ฮะ
เต้นพี่เต้นเต้นเต้นกันเต้นคู่
พวกมึงสติดีหรือเปล่าวะ
เกี่ยวก็ดี
ผมซ้อมเต้นกับแฟนอยู่ครับ มาพี่มาสาม
ซ้อมกับผู้หญิง
โอเค
สอง
เหรอ
หนึ่ง
ซ้อมเต้นกับแฟน
มึงไม่กดได้ดิเราไปมาหนึ่ง สอง สาม
ไม่รู้ต้องเป็นไลท์
อะไรนะ
มึงกดท่าเดียวกัน
ไม่เคยเต้นเว้ย
อะไรนะ
รู้ต้องเป็นอันล่างอันบน
มี
มึงกดท่าเดียวกันเลย
อันไหนอ่ะ
ไอ้หนมโชว์ให้แม่งดูดิ
คนเดียวเลยเหรอพี่
เอาใหม่ลุงเร็วเร็วเร็วลุง
เออ
เออพี่ดำไปพี่ดำไอ้หนุ่มไปมา
เงินเดี๋ยวขอดูก่อน
ไอ้หนมมานี่มาเดี๋ยวกูโชว์มึงดูมานี่มาเดี๋ยวมึงดู
มาท่าแดนพี่แดน
คนที่รู้ใจอ่ะเดี๋ยวมึงดูคนรู้ใจไอ้หนมกับพี่โชว์ไป
มา
พี่ทำอะไร
ชื่อท่าอะไร
โอเข้าแดนแล้วก็ O U D O U D แล้วก็ซัมโซยู เจอไหมมันจะมีซ้ายกับขวา
อ่ะผมเจอแล้ว
left right
พี่
เออลุงพร้อมยังเนี่ย
เลฟมึงไลท์ ถือว่าไอ้หนม
ซ้อมนานแล้วเนี่ย
ได้พี่
หนึ่ง
เอายังเอายัง
สอง
โอเค
สาม เป็นไงโอ้โถเป็นไงให้ครั้งเดียวพอเป็นไงโอ้โถ
ตรงนะ
ดูไว้พวกมึงดูเอาไว้เป็นไง เออ
เป็นคนเดียวละ
เหี้ยพวกมึงมันไม่ได้เรื่อง
โอ้มันคือท่านี้เหรอ
เกี่ยวเราดิ
ใช่ ตัวหนูไม่หนักหรอก เคมานะ พร้อมยัง
เพลงซ้ำคือเพลงอะไรวะ
หนึ่ง สองสาม
อีกนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่นิดนึงนิดนึง
ไปเอาใหม่ หนึ่งสองสาม
อีกนิดนึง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 
ตรงนะพี่
ไม่ตรง เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เออ
เดี๋ยวได้อยู่
เฮียกูว่ามันรู้กับแทนพวกมึงไงไอ้เฮีย ไม่แล้วมึงเต้นท่าเดียวกันวะ
ใช่เหรอ
เออ
จริงมันต้องคนละท่า
คุยกันยังไงวะ
เฮียอะไรของพวกมึงวะ มึงใช่ปะเนี่ย
ยังไงวะ
มันมีท่าแชร์ไม่ใช่หรอ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่หล่ะ
มีท่าแชร์ด้วยเหรอ
มีอยู่ในท่าแชร์ก็มี
มีนี่ไงเนี่ยพี่คู่นี้เต้นเนี่ย
อ้าวแล้วถ้ามึงหนึ่งสองสามกันทำเฮียอะไรอ่ะ
เอา
เออเนี่ยเห็นไหมมันแชร์ได้
แดนแชร์
คืออะไรอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่พวกโง่ไอ้สัตว์
ไม่แต่ว่าแชร์มันก็เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันพี่ไม่ได้เหมือนกัน
ลูกดูอายคนน่ะ เอาใหม่อ่ะเอาใหม่ ไหนลุงลองกดดิ
ก็หาไม่เจอเหมือนกันท่า
นี่ชาแชร์กดไหลนม
ไม่แต่ถ้าจะถ่ายแบบว่าลงมันต้อง
ใช่
มันต้องกดกันเองไม่ใช่เหรอ
ใช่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  ปะ
มันแชร์ได
เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างงี้วะมันห่าง
้
ถ้ามันหมุนเองมัน
กันอย่างงี้วะ
ใช่
หมุนเอง
มั่วไปหมดแล้วพี่
เห็นปะ
เฮ้ยเอา
ก็ไม่
หมุนเอง
เฮ้ยเอาไปกันใหญ่แล้วเอาไปกันใหญ่แล้วกูเต้นกับใครเนี่ยเอาไปแล้ว
ม้วนกัน <laughs>